สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับไอ้ Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันก็มีแต่พามากินกาแฟนี่บ่เนาะค่ะเนาะ กาแฟบ้านสวน กาแฟบ้านนอก กาแฟบ้านนาแม่นบ่แล้วแต่น่ะเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงพี่นกฮ้องเพลงให้ฟังตอนเช้าๆเนาะค่ะ พี่ไก่ก็ขันค่ะแดดก็กำลังน่ะออก คนก็เที่ยวอันทางอันไปสวนไปนาเนาะค่ะเนาะกิจวัตรประจำวันว่างั้นเถอะปะ <coughs> มาค่ะกาแฟกันก่อนเด้อมาเด้อ <coughs> ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติงามเด้อค่ะ มันเป็นแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้มีแต่เลอเสริมแต่ง เบิ่งแล้วก็สบายใจเด้อค่ะ ดูแล้วสบายใจเนาะจ้ะเนาะ เอ่ยว่าถ้าผู้เหลือเครียดๆกับหน้าที่การงานนี่ก็มาอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่เด้อค่ะ มันสิเพลินๆฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะลมพัดเย็นๆแดดกำลังออก เบอร์ไม้ก็เขียวก็มะม่วงอันก็ออกอันหมากเนาะค่ะเนาะกำลังอันเยื่อคู่มือว่างั้นเถอะไป ตอนเอ้ยมายังน้อยๆเป็นดอกบัดนี้มาเป็นหมากน้อยๆแล้วค่ะฝนมันลงมาลงหน่อยหนึ่ง หมากก็เนาะสวยนำอันหน่วยส่ำนี้แล้วเด้อค่ะลูกส่ำนี้แล้วส่ำกิ่งก้อยแล้ว เยื่อไวขนาดเลยค่ะลางลูกก็ส่ำหน่วยไข่แล้วก็มีค่ะ ผลหมากรากไม้บ้านเราก็หลายเนาะค่ะเนาะมันเยอะเพราะมันเป็นเมืองร้อนแม่นบ่ค่ะ เมืองร้อนปลูกแต่ก็งามเนาะค่ะเนาะยิ่งมีอันน้ำมีอันมีน้ำมีแดดมีปุ๋ยคนเบิ่งอันบำรุงอย่างดีก็ ไปเร็วเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียว ผักก็เยอะเนาะค่ะเนาะบ่ได้บ่ได้ถือว่าแพงเยอะ เมื่อวานนี้ไปซื้อคะน้ามาเท่าเลยค่ะ สิบกรัมอะๆสามกรัมสิบค่ะก็ต้นเบ้อเร่อเด้อค่ะสดๆเลย สามกรัมสิบนี่ก็กินได้ยันหลายมื้อเนาะค่ะเนาะถ้าว่าธรรมธรรมดาของครัวเรือนแบบว่าตุ๊กตาอัน กินกับแฟนนี่ก็ มื้อละมัดก็ เหลือแหล่ค่ะเอามาผัดมาผัดมาต้มมานึ่งก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ก็โชคดีแฟนเอ้ยก็กินดีอยู่เด้อค่ะคะน้าแต่ว่าเพิ่นกินนั้น กินต้นมันกินที่มันที่ว่าอัน เป็นเบอร์ๆนี่เพิ่นบ่ค่อยชอบปานใดเพราะว่า อันเฮาเพราะว่าชอบเบอมันเนาะค่ะเนาะอันเพิ่นชอบก้านมันชอบที่มันเป็นต้นใหญ่ๆซี้ค่ะเอามาผัดแล้วมันกรอบดีก็แซ่บอีหลีค่ะ ก็ อันนี้ผักบ้านเราว่างั้นเถอะไปผักกิน ก็ผัก แต่ละสลัดก็หลายเนาะค่ะเนาะบ้านเราเนาะสลัดเห็ดก็หลายว่างั้นเถอะไป ก็แล้วแต่ว่าคนที่น่ะจับจ่ายใช้สอยเนาะค่ะเนาะ อัน <coughs> แบบเอยนี่ก็ทั้งซื้อนำซุปเปอร์มาร์ตทั้งซื้อนำตลาดค่ะแล้วแต่ ก็เห็นสะดวกหม้องเหลือก็เข้าว่างั้นเห็นมันงามตาอันมันน่ากินก็ซื้อมาว่างั้นเถอะปะ อัน มะม่วงก็หกลูกร้อยบาทเนาะค่ะเนาะหกลูกร้อยนี่ก็ถูกเด้อค่ะเอ้ยว่า ถือว่าได้กินใช้ได้ ก็แซ่บค่ะก็ มักชมพู่นี่เอามาแต่อันเหือนแต่สวน หลายค่ะก็แซ่บคือกันมากตะเลยอีกมักเฟืองนี่ก็ อยู่นำเฮือนเอื้อยเพิ่นปลูกเนาะค่ะเนาะอยู่นำเฮือนเอื้อยนี่มันยังกำลังเป็นต้นน้อยอยู่ค่ะ มักอะโวคาโดหมากเตอก็เยอะเด้อค่ะนำเฮือนเอื้อยนี่ก็แต่ว่ามันมีเกือบทุกชนิดแต่ว่ามันยังบ่ออกออกผลว่างั้นเถอะปะมันยังน้อยอยู่ เพราะเราเพิ่งเอามาลงเนาะค่ะเนาะก็ต้องให้เวลาเพิ่นว่างั้นเถอะ ก็ถ้ามันขึ้นนี่ก็เอ้ยว่าก็น่าได้กินเยอะเนาะค่ะ มีมะม่วงที่ว่าได้กินนั้น ได้กินทุกปีนี่ค่ะมะม่วงเพราะปลูกหลายปีแล้ว อ้ายเพิ่นก็เอามาลงไว้แล้วค่ะเพิ่นก็น่ารัก เพิ่นเอ่ยมาก็ เพียงน่ะเอ่ยน่ะมาแต่ละปีเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันขาดช่วงไปเกือบสามปีก็ เพิ่นก็เอามาลงไว้เฮอหมดเลยค่ะกล้วยเกยก็เต็มค่ะนำสวนเอ้ยนี่หลายอยู่ ก็แซมไปเนาะค่ะเนาะแซมเป็นพืชผสมว่างั้นเถอะปะ ก็มะพร้าวค่ะมะพร้าวก็ได้กินหมากแล้วเด้อค่ะในเรือนนี่ กินไปหลายอันหลายลูกแล้ว อืมเต็มอยู่ค่ะ หลายกอขนาดเลย กล้วยนี่ก็เยอะกล้วยก็จนกินบ่ทันค่ะยังได้ไปตัดเขืออัน ที่ว่าอัน กินบ่ได้แล้วสินะค่ะ อันมีแต่นกกินที่จริงก็เอามาตากก็เป็นกล้วยหอมเนาะเอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นลืม เห็นมันอันนกไปอันนั้นแล้วเอ้ยเออปล่อยให้นกกินซะที่จริงเอามา ปอกแล้วก็มาตากเนาะค่ะเนาะใส่กระดงเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนแป๊บเดียวก็เป็นกล้วยหอมก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เป็นกล้วยตากกล้วยตากแดดสิค่ะเออเทื่อหน้าสิทำอยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่เหิงอยู่ <laughs> อันนี้ก็เว้าไปนำคุยไปนำเนาะค่ะเพราะว่ากินกาแฟเด้อค่ะ อันหมู่บ้านข้างอันเหือนเอ้ยตุ๊กตานี่วันที่เท่าเลอค่ะวันที่ อาทิตย์นี้ล่ะค่ะจำมื้อบ่ได้แล้วเพิ่นสิมีการฉลองอัน เพิ่นสร้างอัน รูปอันพญานาค เพิ่นสิมีการฉลองกันค่ะเพิ่นก็มีการประกาศเนาะค่ะเนาะ เออคนไปอันทำบุญไปเบิ่งว่างั้นเถอะปะ ก็หมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านติดๆกันว่างั้นเถอะ <coughs> ก็มื้อเช้าก็ผ่านไปค่ะไปคุมื้อคุมื้อก็ เอ้ยว่าสิเป็นอัน บ่วันศุกร์ก็วันอาทิตย์วันบ่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี่ล่ะค่ะเพิ่นทำบุญ เห็นมีการซ้อมอันรำซ้อมเตอกันเนาะค่ะเนาะ ก็ ว่ากันไปตามความมัน ศรัทธาเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันก็ ก็งามตาดีก็เอ้ยก็ผ่านไปอยู่ค่ะแต่เอ้ยยังบ่ได้เข้า เพิ่นนั้นเพิ่นสร้างอยู่นำวัด ก็ เหลียวไปก็งามตาเด้อค่ะก็ อันรูปใหญ่ว่างั้นเถอะว่าเป็นรูปอันที่เพิ่นสร้างสถาสถาปนิกเพิ่นมาสร้างเนาะค่ะเนาะ ก็ผู้เหลือศรัทธาก็ไปซินี่ค่ะ ก็งามตานี่ก็อยู่เกินจากหม้องเอื้อยอยู่นี่ก็ไปสัก ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ประมาณสักอันสิบห้านาทีค่ะก็ฮอดแป๊บเดียว แต่ว่ามันต้องข้ามฝั่งเพราะมันเป็นถนนใหญ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดถนนไฮเวย์มันเฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันเป็นถนน อันบ้านเพิ่นอยู่คนละฝั่งซี้ค่ะเอื้อยเพิ่นอีกอยู่ฝั่งหนึ่งเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งซี้ แต่ก็เป็นหมู่บ้านเนาะค่ะก็มีญาติพี่น้องอยู่เต็มค่ะ อันนี้ก็แฮ่งใช้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นวิถีชีวิตบ้านๆว่างั้นเถอะค่ะ บ้านๆแบบบ้านนอกเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ก็ไปอัน เอื้อยกับแฟนก็ไปอัน <coughs> ไปขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ จิบไปจิบมากาแฟหมดเลยค่ะเนาะหมดถ้วยแล้วเด้อจ้ะเด้อ <coughs> พากันไปขี่มอเตอร์ไซค์อันเลาะป่าเมื่อวาน มันก็คือบรรยากาศคักค่ะงามแต่ว่าป่ามันบ่คือสมัยป่าเอื้อยยังน้อยยังเป็นสาวอ้อๆมันบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผ่านมันผ่านมาหลายยุคหลายสมัย แล้วก็เพิ่นก็ตัดถนนหนทางมันก็เลยอัน ป่าก็เหี่ยค่ะเดี๋ยวนี้หาเบิ่งป่าก็ยากค่ะ ป่าจิกป่าหังป่ากุงเนาะค่ะเนาะสมัยนั้น ป่าแมงแคงอัน แมงแคงขึ้นนำเบอร์จิกอ่อนๆนี่ก็บ่มีแล้วนะคะหมดไปหมดแล้ว ก็กุงที่ว่ามันมีขี้สีขี้เหล็กอันย้อยลงมานี่ก็แทบน่ะบ่มีค่ะเพิ่นเพิ่นม้างป่าค่ะ ก็ไปเบิ่งเอ้ยก็ มันก็ตะไปตามสมัยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคิดขี้ดายป่าเก่าเนาะค่ะเนาะ คิดขี้ดายป่าก็เลยคิดหาหนังเรื่อง The Lord of the Ring เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าอันต้นไม้ใหญ่ย่างใดสิค่ะอันเจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นไม้ย่างใดน่ะค่ะ ก็เลยเออแฮ่งคิดไปค่ะเพราะว่ามันบ่มีป่าเดี๋ยวนี้มันจากป่ากลายมาเป็นป่าอ้อยหมดเลยค่ะ กลายมาเป็นป่าอ้อยกลายมาเป็นป่าสวนอัน สวนน้ำหอมดอกไม้เนาะค่ะเนาะสวนอัน เด้อค่ะสวน แต่ละสมัยพืชเศรษฐกิจค่ะ ป่าธรรมชาติก็เลยเหี้ยมค่ะหมดค่ะทั้งเมืองทั้งอันแถวอันบ้านเอื้อยอยู่นี่ก็คิดขี้ดายอยู่ค่ะ เพราะป่าธรรมชาตินี่มันสิมันสิให้ความรู้สึกอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆค่ะแต่ว่า กอกุงกอจิกกอหังกอกุงใหญ่ๆที่ว่าเอา มือโอบแล้ว กอดแล้วอันนี้ก็บ่มีแล้วค่ะมีแต่เป็นแบบน้อยๆนะคะเพราะว่ามัน มันเฮี้ยนเนาะค่ะเนาะป่ามันเฮี้ยน คนเพิ่นอยู่เพิ่นก็อั่น เอารถไปดุดไปดันให้มันโค่นลงมาแล้วก็ ปลูกอย่างอื่นเนาะค่ะหรือว่าทำไร่ทำนาส่วนมากสิทำสวนอ้อยเนาะค่ะทางบ้านเอื้อยเดี๋ยวนี้เพราะกำลังดัง เพราะว่าโรงงานน้ำตาลอันใหญ่ที่สุดในเอ่อเอเชียบ่เพราะว่า หรือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศถ้าเอื้อยเว้าบ่ถูกก็อย่าเว้าเอื้อยนะค่ะเด้อเพิ่นมาตั้งอยู่แถวเอื้อยทางแถวเมืองสกลเนี่ยค่ะ เป็นโรงงานใหญ่ขนาดเลยแล้วก็ เส้นทางทางเฮือนเอ้ยอยู่นี่มันสิมีการอัน ขนอ้อยขนเตอเนาะค่ะเนาะมีการอันบ่ว่ากันดอกค่ะมันเป็นเศรษฐกิจ แล้วก็เลี้ยงหมูค่ะประชากรเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูอัน เลี้ยงเป็นฟาร์มหมูใหญ่ๆเนี่ยค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ก็มีหลายฟาร์มเด้อค่ะโอ้ก็บ่ไหวคือกันค่ะถ้าว่าเวลาลมมัน ตีย้อนขึ้นมานี่ก็เหม็นค่ะ เหม็นอันเหม็น เหม็นกลิ่นขี้หมูว่างั้นเถอะปะถ้าเอ็ดบ่ถูกก็ได้ เอ้ยว่าถ้า ในอนาคตนี้ถ้าว่าทำบ่ถูกก็ได้ ต้องมีการฟ้องร้องกันเด้อค่ะเพราะมันเหม็นทำลายอันสุขภาพจิตเนาะค่ะเนาะถ้าพูดตรงๆก็ แม่นอยู่ความเจริญมาถึงก็ ก็บ่ว่ากันค่ะผู้ใดก็อยากได้เงินได้ทองมาใช้นำชีวิตครอบครัวอยากร่ำอยากรวยเนาะค่ะเนาะ อยากมีอันสิ่งที่ดีเข้ามานำตัวเองถ้าบ่ เงินไม่มาทุกอย่างก็ไม่เดินแม่นบ่ค่ะเว้ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยเอ้ยไปเบิ่งอันเมื่อวานเอ้ยไปอันขี่รถมอเตอร์ไซค์กับแฟนเอ้ยแล้ว คิดหาความหลังค่ะสมัยก่อนอัน ไปนี่ป่าเขียวขจีเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าเรื่องป่าย้อนยุคเนาะจ้ะเด้อสมัยนี้เด็กน้อยก็บ่บ่ค่อยไปป่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นคนละยุค เป็นยุคอยู่นำห้องเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เนาะยุคอยู่นำห้องยุคผ้าม่านว่างั้นเถอะไป หมู่อันเวลาอันต่อไปก็ค่อยแง้มผ้าม่านเบิ่งแล้วก็ ยุคเป็นอันกลุ่มอยู่นำอยู่นำอันรวมกันว่างั้นเถอะที่ที่สังเกตก็บ่ว่าหรอกค่ะมันผ่านไปตามยุค แต่ว่าก็คิดขี้ดายอันเหลียวไปเบิ่งแล้วอ้อยป่าเหี้ยหมดแล้วค่ะ แล้วมีนิดๆหน่อยๆค่ะบางๆเห็นเห็นเป็นบางจุดที่ว่า บางจุดเพิ่นก็เป็นเจ้าของเก่าเพิ่นก็ยังบ่ได้โค่นค่ะถ้าว่าเป็นเจ้าของใหม่อันทางบริษัทเพิ่นมาซื้อก็มีการดุดการเตือนเนาะค่ะเนาะ มันก็หมดไปบัดนี้ก็ ป่าที่เคยเขียวขจีสมัยก่อนเป็นป่าเก่าก็ที่คนเข้าไปหาเห็ดหาอันขี้กระบองหาอันขี้สีเนาะค่ะเนาะ ยิงกระโปกกระปอมยิงอันหนูยิงเตอก็ บ่มีค่ะหมดค่ะทางบ้านเอ้ยนี่หมดเลย ก็มีก็พอเป็นบางๆค่ะ ก็ ใจหนึ่งก็คิดขี้ดายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเร็วเกินไปแล้วคนก็ปรับสภาพบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ลางคนขายมาก็ใช้บ่เท่าเหลือก็หมดเนาะค่ะเงินเพราะว่ามัน ไปเร็วมาเร็วเนาะค่ะเนาะการจับจ่ายใช้สอยสมัยนี้ก็ ลางคนขายที่ดินมาเพิ่นมาซื้อรถก็เพิ่นซื้อรถก็แฮ่งรถเนาะค่ะเนาะเป็นหนี้ต่อซ้ำก็บ่ได้เตอก็มีค่ะก็เยอะแยะเด้อค่ะเอ้ยก็ไปนั่งฟังเพิ่นคุยกันอยู่ลางเทื่อเพิ่นเล่าให้ฟังก็คิดขี้ดายเนาะค่ะเนาะ อันดินดอนมาตั้งแต่บรรพบุรุษสิเนี่ยค่ะบรรพบุรุษเฮาสร้างมาเพียนำมาฮอด ยุคนี้เนาะค่ะมายุคนี้เพิ่น ขายแม่เพิ่นขายแป๊บเดียวเพิ่นจ่ายเงินเด้อเพิ่นบ่มีแต่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะถ้าบ่รู้จักใช้ก็ก็ สำหรับคนอันที่เพิ่นมาซื้อเพิ่นกระเป๋าหนักเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้รู้สึกเตอเพราะว่ามันเป็นอันธุรกิจแม่นบ่ค่ะ แต่สำหรับคนที่ขายไปแล้วนี่ก็ซื้อคืนบ่ได้เด้อค่ะบัดนี้บัดซื้อคืนนี่เป็นเท่าเหลือเท่าจ่ายบ่ได้บ่มีฮอดเงินนะจ่ายคืน ก็คือเธอดีก่อนเด้อค่ะเด้อผู้เหลือนะขายดินขายดอนพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้อันนี้เอ้ยแฮ่งเว้าดอกค่ะแฮ่งไปเบิ่งแล้วก็ เจอหนึ่งก็ ดีสำหรับเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ดีเจอนำเนาะเพราะความเจริญมาถึงเนาะค่ะเนาะ ก็ เศรษฐกิจก็เงินสะพัดว่างั้นเถอะไปใช้จ่ายคนก็หน้าตาเบิกบาน แต่อีกเจอหนึ่งก็เศร้าเจอเด้อค่ะ เพราะว่ามันหมดไปโดยปริยายเนาะค่ะเนาะ ป่าก็ในอนาคตก็ลูกหลานเหลนโหลนก็บ่บ่มีสิทธิ์ที่จะได้เบิ่ง บ่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็น คำว่าอันกอจิกเป็นแบบเลอกอกุงเป็นแบบเลอนี่ก็ กอหังเป็นแบบเลอนี่ก็บ่รู้จักซ้ำเนาะค่ะเนาะ กอส้มห้วยกอเตอที่ว่าเรา กอมักสะมงสะมอก็เหี่ยไปหมดแม่นบ่ค่ะเว้นแต่คนสมัยนี้เพิ่นเอามาปลูกเอา มาเพาะแล้วก็ปลูกก็มะขามป้อมสมัยเก่าก็ มะขามป้อมเนาะค่ะเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นเอ็ดยาเป็นยาอันแต่ก็เดี๋ยวนี้ทุกอย่างต้นไม้ทุกอย่างเป็นยาไปหมดค่ะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้สมัยเก่า อย่างกอจิกกอกุงนี่มันมีก็มีกลิ่นเนาะค่ะเนาะมันมีกลิ่นก็เป็นกลิ่นน้ำหอมเด้อค่ะ น้ำหอมที่ว่าเอามาอัน กลิ่นขี้กระบองเนาะค่ะเนาะลางคนมันก็หอมชื่นใจก็บ่มีแล้วเด้อค่ะหมดหมดแล้ว สมัยก่อนนี่เข้าไปนำป่านี่หอมกอจิกกอหังออกดอก กออันกระบองขี้กระ ขี้กระบองขี้สีออกดอกเนาะค่ะเนาะ คนก็เอาไปเก็บไปอันเอ็ดเป็นขี้อัน ซื้ออันไว้จุดไฟค่ะเอามาห่อมาแต่เดี๋ยวนี้บ่มีเนาะค่ะหมดไปเลยหมดทุกอย่าง แถวบริเวณเรือนอันออกไปทางบริเวณอันเอื้อยอยู่นี่ ป่าธรรมชาติบ่มีเลยค่ะ บ่มีอีหลี มีแต่ป่าปลูกแล้วก็ คันบ่ปลูกมันก็ ดุดโล่งไปหมด บ่มีกอไม้เนาะค่ะเนาะ ก็คิดขี้ดายว่าถ้าเวลาร้อนร้อนเราน่ะไปอยู่ก็เหลือแม่นบ่ค่ะเพราะกอไม้นี่มัน ทำให้ช่วยบำอันคายอัน บางอย่างออกมาเนาะคายสารอ่าสารนั้นแก๊สทุกอย่างออกมาแล้วก็ ว่าเวลาร้อนร้อนลมพัดเย็นๆก็ไปซนกอไม้ก็พันชื่นใจเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็บ่มีแล้วก็คนก็มาเอ็ดอัน ก็บ่ว่าหรอกค่ะมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนเนาะค่ะเนาะมาเอ็ดฮั้วเอ็ดหาวใส่อันน้ำมักจับเสื้อก็มันก็เป็นสถานส่วนตัวของบุคคลก็คนก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะถ้าเข้าไปก็บัดเวลาพัน บ่พอใจก็ เกิดอุบัติเหตุก็เว้ากันบ่ได้แม่นบ่ค่ะเพิ่นก็เลี้ยงหมงเลี้ยงหมาเยอะก็เฮาเข้าไปก็อันตรายค่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ ก็เลยอันนี้เอ้ยก็เลยอันเอ้ยก็ไปอัน ก็ขี่ไปบ่หึงเนาะค่ะเมื่อวานก็เป็นอากาศดีก็เข้าป่าก็คือหาบรรยากาศเก่าๆเนาะค่ะเนาะบ่มีให้เห็นค่ะหมดหมดเลย บ่มีบ่มีแบบอันอันนั้นเอ้ยก็ถ่ายคลิปนิดๆหน่อยๆก็มีมีป่าแด่บางๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันมันพันพังมาแล้วป่าป่าพันพังมาแล้วค่ะบ่มีก็เลย คิดขี้ดายก็เลย อะคลิปกินกาแฟก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะไปตามสมัยผู้ละปลูกได้ก็ปลูกเนาะค่ะเด้อป่าน่ะ ปลูกต้นไม้เข้านำบ้านอันเตอมันร่มรื่นเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นกำไรชีวิตเด้อค่ะเพราะว่ามันสดชื่นอยู่กับป่าไม้นี่มันสีเขียวๆก็มีความสุขเด้อค่ะ น้ำเฮือนเอ้ยนี่หลายอยู่ค่ะเพราะว่าเฮือนเอ้ยมันเป็นสวนยาง สวนยางก็ สวนยางก็อ้ายอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เบิ่งอัน เบอร์ยางก็เริ่มนะอันออกเบอร์แล้วว่างั้นเดี๋ยวไปเป็นเขียวๆ ก็ตามวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะของบ้านๆว่างั้นเถอะปะอะวันนี้เสาร์เนาะค่ะเนาะจักเว้าเตอฟังเนาะ จักอัน พากินกาแฟเพิ่น เลยไปฮอดก็เหลืออัน ป่ามงป่าไม้อะฟังกันม่วนๆเนาะค่ะเด้อแบบสบายๆค่ะแฮ่งไซให้ฟังค่ะมันเป็นวิถีชีวิตวิถีชีวิตจริงเด้อค่ะมันเป็นเรื่องจริงบ่มีการเสริมแต่งค่ะแต่ก็ ทั้งเสียดายแล้วก็ทั้งดีใจเนาะค่ะเนาะควบคู่กันไปอะก็บ่ว่ากันค่ะไปกับสังคมปัจจุบันแล้วก็ดูแลตัวเองให้ได้เด้อจ้ะเด้อพู้นก็อยู่กับโลกปัจจุบันค่ะอยู่ให้ได้ไปให้เป็นเนาะค่ะเนาะใช้ให้เป็นเนาะค่ะเนาะอะเออ Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขาเพื่อนๆเข้ามาทักทาย อันสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะคุมื้อคุมื้อค่ะเฮอมีแต่ความสุขแล้วก็ พ้อกันอัน คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ